กลิ่นฉุนมาก มากเลยเลย เจ้ามันแหลนเลยปี๊ด
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นคลิปที่ไม่มีสาระ เด็กอายุต่ำกว่า 12 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ โอเค บาย
สวัสดีครับวันนี้นะครับ จะพามานี่เลย วาซาบิกับมะม่วงนะครับ โดยมีน้ำจิ้มสองแบบเราไปดูกันเลยว่ามันจะเข้ากันไหม มันจะ แซ่บปอหรือว่าเป็นสะไดเราไปรอเลยไป มาเดี๋ยวมาลองกันเลยวันนี้ลืมบอก วาซาบิมันเป็นซอสนะไม่ใช่แบบเป็นนะไม่ใช่เหมือนอะไรที่เรากินกับ ซูชินะ ตอนแรกเลยอันนี้คือวาซาบิเพียวๆเทเลย เดี๋ยวดูกินก่อนดูกินก่อนดูกินก่อนเป็นไงบ้าง หมดก็ ดูเบื้องตัก ลองนี่ก่อนเลยนะครับ แรก ปานมะม่วงก่อน นี่ก็อยู่บ้านนะฝนจะตกหน่อยดูฟ้าไหม ไปเลย อันนี้เลยนะ มะม่วงส้มมากเลย ผมมีวาซาบิเลย มะม่วงส้มกว่า มะม่วงส้มยัง มะม่วงส้มพูดเหรอมะม่วงเนี่ย มันส้มเกินว่ะ น้ำตาแตกเลยหามเอ้ยบ่ได้กินวาซาบิเลยเอาใหม่เอาใหม่อู้เหี่ยไปแล้ว เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวเหี่ยไปแล้ว กินวาซาบิไม่ติดมือเลยไป วายตุ้ยขึ้นมา หนึ่งสองสาม วิ่งเร็ว กูอยากเจ้ามันแหลนเลยปี๊ดเหรอปื๊ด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 มา เสียบดังเบิดโอ้โห อันนี้มันได้อยู่แต่มันบอกอร่อยเว้ยมัน กลิ่นมันแห้งโพดอ่ะกลิ่นแบบซอสนะ เดี๋ยว เอานี้เดี๋ยวเทนี่เลยใส่กับไอ้อย่างนี้ พริกน้ำปลาหวาน ลองเบิ่ง อร่อยป่ะ นี่ลงไปแล้ว เราจะ ไม่เล่นมากนะครับเอาพอแบบว่าพอกินเดี๋ยวมันอันตรายเนาะ เป็นอะไรมา ยิ่งสภาพตอนนี้มันไม่ได้ใช่การมา ตอนนี้ผมคนแล้วนะครับ บ่คักบ่คักใส่อีกต้อยบ่คักต้องใส่นี่ นี่ นี่ บ่คักครับ นี่ หอมแดง ใส่ น้ำปลาใส่ นี่ปลาร้า one two three ไป เหมือนเดิม มันยังคงความเป็นวาซาบิอยู่นะครับ ต่อให้เราเอาไปผสม กับไอ้พวกน้ำปลาหรือว่าปลาร้าปลาแดกปลานัวเขาเนี่ย มันก็คือเก่า กินวาซาบิแห้งอยู่ ถือว่า อร่อยนะครับ มันไม่ถึงกับแบบเรากินไม่ได้หรอก มันก็กินได้เนี่ย ถ้าว่าคนที่แบบเจ๊ะจะ มั่วๆซั่วๆไปเนาะ ก็อร่อยดี ก็แต่ไม่แนะนำนะครับ ให้น้องๆหนูทำตามหรอก บ๊ายบาย